พลตำรวจตรีธีระพงษ์วงศ์รัฐพิทักษ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่ พันตำรวจเอกนิธิธรจินตกานนท์รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจจราจรสนธิกำลังตำรวจจราจรตำรวจตรวจคนเข้าเมือง และตำรวจปราบปรามยาเสพติดแถลงข่าวระดมกวาดล้างแก๊งเด็กแว้นและรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ ร้านปรับแต่งท่อไอเสียส่งเสียงดังและท่อไอเสียไม่มีมาตรฐานอุตสาหกรรมหรือมอก.จำนวน สามสิบสาม ร้าน นายธนพัฒน์ หนุยวงศ์คนโพสต์โซเชียลชักชวนสมาชิกแข่งรถในทางสาธารณะ และวัยรุ่นเยาวชนชายหญิงรวม หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ราย ยึดรถ หนึ่งร้อยยี่สิบ คัน หลังรวมกลุ่มแข่งรถที่ถนนประดิษฐ์มนูธรรมสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนและพักอาศัยในบ้านเรือนใกล้เคียง
ผู้สื่อข่าวเห็นนะฮะรอบๆของท่านส่วนใหญ่เป็นบิ๊กไบค์ทั้งสิ้นเลยนะครับเนื่องจากเราช่วงหลังเรามีการเน้นในเรื่องของ บิ๊กไบค์ทำให้เกิดเสียงดัง นะติดท่อ
สวัสดีค่ะ ฝากด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนมาที่นี่เลย Dailynews Live ขีด ที เอช ค่ะ